หัวหน้าครับ
ครับผมอืม
ผมอยากรู้ว่าดอกลำโพง สิบสอง นิ้วทำไมมันถึงมีหลายรุ่นจังครับ
มันก็อยู่ที่คนเลือกใช้ ราคาเริ่มต้นแต่หลักร้อยถึงหลักพันหลักหมื่นหลักแสนก็มีดอกลำโพงเนี่ยมีหลายเกรดหลายแบบ
อ๋อ แสดงว่าลำโพงดอกแพงเนี่ยจะดีกว่าดอกถูกใช่ไหมครับ
มันก็ไม่เสมอไปบางทีดอกแพงเขาก็ใช้งานอีกประเภทหนึ่ง เนี่ยอย่างลำโพงเนี่ยลำโพงสิบสองนิ้วเห็นไหม มี low เห็นไหม low
ครับ
low คือเบสเนี่ยตัวเนี้ยเบสรถยนต์ดอกนี้คือ mid low เห็นไหม
ครับ
mid low มันคนละทำงานคนละแบบกันดอกกลางก็อยู่ สาม สี่ ดอกนี้แต่ละส่วนก็ทำงานเหมือนกันแล้วทีนี้ต่อมาราคาดอกมีส่วนไหมเดี๋ยวเราแยกก่อนทีนี้เราก็แยกออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มฝั่งนี้ก็ดอก mid low
ครับ
คือมีเสียงเบสผสมเยอะ
ครับ
อันนี้เราจะมาทำเสียงกลางไม่ได้มันเป็นดอก mid low ตัวเนี้ยไม่ใช่เสียงกลาง อันนี้ก็อยู่กับพวกรถยนต์เนี่ยตัวนี้รถยนต์หลักๆเบสรถยนต์เนี่ยที่เราอยู่ใต้ท้องเห็นไหมนะตัวนี้แหละนี่ตัวนี้เป็นดอก
ครับ
mid low รถยนต์ตัวนี้ก็จะมีสองไว้เห็นไหมนี่เขาเรียกว่าดอก sub รถยนต์ก็ได้มีสองไว้อันนี้คือดอก low หรือดอก sub ที่เขาเรียกกันสำหรับรถยนต์
ครับ
ทีนี้มาหนึ่งกลุ่มเนี่ยหนึ่งกลุ่มอันนี้ก็คือ mid low mid low mid low ก็ที่เรามาเรียกใช้ตัวนี้ก็คือดอกรถแห่ดอกดอกรถแห่เป็นดอกพิเศษที่บริษัทเราคิดค้นขึ้นมาเพื่อสลับ mid low โดยเฉพาะแล้ว mid low คืออะไร mid low คือ snare
อ๋อ
โป๊ะโป๊ะโป๊ะเนี่ยแบบ snare หนาๆโป๊ะโป๊ะเสียงคนแบบหนาๆตัวนี้แหละช่วยได้ทำไมถึงมีหลายแบบเพราะว่าลำโพงพวกนี้เห็นไหมพวกนี้เอามาทำ mid low ถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่มันสุ่มเสี่ยงจะขาดเยอะกว่าก็เลยมีลำโพงตัวนี้ขึ้นมาเป็นดอก mid low ไอบ้าสิบสองนิ้ว
อ๋อ
เออนี่เป็นดอก mid low ทีนี้ต่อมาจำพวกเสียงกลาง เนี่ยเสียงกลางก็มีหลายเกรดเนี่ยอย่างตัวนี้เอาตัวเอาตัวนี้ก่อนตัวนี้เกรดถูกไหมเกรดถูกเนี่ยตัวนี้เกรดถูกโครงปั๊ม หลักร้อยหลักร้อยโครงปั๊มหลักร้อย โครงก็เป็นโครงปั๊มกระดาษก็เป็นกระดาษธรรมดาก็ตามราคาตามเกรด
ครับ
ความดังก็อยู่กับเสียงด้วยความดังอยู่กับเสียงด้วยต่อมาก็จะก็ดีคือพวก sound track กระดาษก็จะดีขึ้นอย่างอันเนี้ยตัวนี้ห้าร้อยวัตต์เห็นไหมเนี่ยห้าร้อยวัตต์ ห้าร้อยวัตต์ตัวนี้หกร้อยวัตต์รู้ไหมมันต่างกันยังไงอ่ะยิ่งวัตต์สูงยิ่งดังลำโพง
อ๋อ
นั่นแหละแต่ถ้าวัตต์สูง power เราก็ต้องวัตต์สูงด้วย
ครับ
นี่คือโจทย์แหละสมมุติว่าเอา power พันวัตต์มาขับดอกเนี้ย เร่งขึ้นดอกนี้สุดก่อนบดก่อนนะพันวัตต์ power พันวัตต์เพราะอันนี้แค่สี่ร้อยห้าสิบวัตต์ความดังบดก่อน แต่ถ้าหกร้อยวัตต์เนี่ยตัวนี้หกร้อยวัตต์ เราก็สามารถเร่งให้ดังกว่าดอกนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วการเทียบดอกก็สำคัญหลายคนอาจจะหลงทางการเทียบดอกการเปิดถูกต้องถ้าเราเปิดเท่ากัน ดอกวัตต์น้อยดอกวัตต์มากดอกวัตต์น้อยดังแรงกว่า นี่แหละเพราะดอกน้อยมันกินวัตต์อันนี้อันสี่ร้อยห้าสิบวัตต์เร่งนิดเดียวมันก็ดังแล้ว
ครับ
เราขยับสายลำโพงใส่หกร้อยวัตต์มันก็ดังเบาลงเพราะว่ากำลังวัตต์มันอยู่อีกที่หนึ่งประมาณนี้ทีนี้การลองให้ถูกต้องเราต้องเร่งเร่งจุดมันพีคหรือจุดมันผ้า ที่พี่ลองไหมจุดมันผ้าผ้าปุ๊บเนี่ยสี่ร้อยสิบวัตต์บดแล้วแต่หกร้อยวัตต์มันยังดันไปได้สูงกว่าความดังเยอะกว่านี้อีกหนึ่งจุด
ครับ แล้วถ้าสี่ดอกนี้ไปใส่ตู้เดียวกันนี่มันจะเสียงเหมือนกันไหมครับ
ถ้าถามว่าเสียงเหมือนกันไหมมันก็ใกล้เคียงนะใกล้เคียงเสียงเกียบเหมือนกันอยู่ที่คุณภาพของดอก
ครับ
คุณภาพของดอกดอกถูกมันก็จะได้ติด mid low ไม่มากเท่าไหร่ดอกแพง mid low ก็ติดมากขึ้นมากขึ้นแล้วพร้อมด้วยเนี่ยปริมาตรเห็นไหมเนี่ยเนี่ยความใหญ่ของแม่เหล็กเนี่ยความใหญ่ของโครงเนี่ยเห็นไหมความใหญ่มันต่างกัน
ครับ
ปริมาตรในห้องตู้ถ้าใส่ตรงนี้ไปปริมาตรในตู้มันก็จะใหญ่มากขึ้นทำให้เสียง low มันหายนี่ก็มีส่วนอย่างพวกเนี้ยปริมาตรมันใหญ่เห็นไหมโครงลำโพงใหญ่กว่ากันอ่ะ
ใช่ครับ
มันก็ต้องกินพื้นที่ในห้องปิดได้มากแล้วก็ทำให้เสียงอาจจะมี mid low ผสมมาเยอะ
แล้วถ้าจะเลือกใช้งานนี่พี่เอกมีวิธีแนะนำอะไรบ้างไหมครับ
เราต้องถามงบก่อนว่าแนวไหนพองบปุ๊บ มันก็ต้องถามแนวเสียงว่าชอบแนวไหนอีกหลายอย่างเนี่ยก็เหมือนกับตู้เบสแล้วก็มีหลายสูตรเนี่ยอย่างตู้กลางดอกกลางหนึ่งเนี่ยสี่ห้าดอกเนี่ยยังเสียงเหมือนกันเลยเนี่ยที่เราวางอยู่เนี่ยเนี่ยอยู่อยู่ที่ลูกค้าชอบจุดนี้
ครับ อ๋อ ครับ แล้วลำโพงทำไมมันถึงดังครับดังเพราะอะไรครับ
โอ้มันก็หลายอย่างทั้งแม่เหล็กทั้งกระดาษ ครบทุกอย่างคือสัดส่วนในการผลิตลำโพงเนี่ยเยอะเห็นไหมดู edit ที่พี่ไปถ่ายโรงงานได้บ้างไหม
ครับเห็นครับ
โอ้โหเยอะมากอันนั้นยังไม่ได้เป็นดอกเลยเยอะมาก <laughs> แต่หลักที่ความสำคัญมันก็หลายอย่างนะแต่เรามารู้จักก่อนวอยนี่ นี่วอยคือตัวทำให้มันดังหนึ่งตัววอยวอยก็มีหลายแบบนะอย่างนี้วอยทองแดงเนี่ยวอยทองแดงข้อดีคืออะไร เสียงต่ำได้เยอะแต่เสียงไฮมันหายเพราะว่าเนี่ยมันหนักทองแดงมันจะหนักนะเวลากินวัตต์แต่ถ้าลำโพงที่ราคาสูงขึ้น เขาจะเป็นมิเนียมผสมทองแดงส่วนใหญ่เป็นมิเนียม
อ๋อ
มิเนียมข้อดีคืออะไรมันเบา มันพิ้วในการทำงานแต่ข้อเสียก็คือ mid low ก็ไม่ได้ทุกอย่างมีข้อดีแล้วก็เสียดูที่เราปรับจูนทีนี้แต่ลำโพงมันก็วอยไม่เท่ากันอย่างเนี้ยวอยสามนิ้วสามนิ้วสามนิ้วอย่างเงี้ยวอยสี่นิ้วก็มีเหมือนกันสำหรับเสียงกลางเนี่ยมันก็มีมีหลายเกรดหลายแบบสำหรับวอยลำโพง
เออแล้วแม่เหล็กนี่มันส่งผลต่อเสียงยังไงครับ
แม่เหล็กมันก็มีเล็กมีใหญ่ไหมราคาถูกก็แม่เหล็กเล็กราคาสูงก็แม่เหล็กใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแม่เหล็กก็มีส่วนสำคัญแม่เหล็กก็คือเป็นส่วนสำคัญมากของลำโพงอย่างอันนี้เป็นแม่เหล็กธรรมดานะถ้าเป็นแม่เหล็กนีโอเนี่ยจัดกว่านี้อีก
ครับ
เห็นไหมสั่งตัวเนี้ย mid low เนี่ยตรงเนี้ย ของ mid low มันใช้กำลังเยอะ mid low มันใช้วัตต์เยอะในการดันให้เสียงออกมันก็เลยต้องเป็นแม่เหล็กใหญ่พวกวัตต์น้อยแม่เหล็กก็เล็กก็ได้ตามงบยิ่งแม่เหล็กใหญ่ยิ่งดังเอาง่ายๆอ่ะก็เหมือนกับเนี่ยดอกเนี่ยคนตัวใหญ่ก็เปรียบคนกล้ามใหญ่มีกำลังเยอะในการทำงานเหมือนกันก็จะประมาณนี้สำหรับดอกสิบสองนิ้ว
ครับ อ๋อ อ๋อ
มันก็มีข้อมูลรายละเอียดอีกเยอะมากนะอันนี้เราคุยกันแค่นิดเดียวนะกระท่อมคุยแบบให้คนที่ไม่เข้าใจศัพท์ลำโพงได้รู้ง่ายๆ
ครับ
แต่ถ้าเราไปเจาะลึกกระดาษเนี่ยเนี่ยกระดาษโค้งอย่างนี้ขอบเป็นอย่างนี้มันต่างกันยังไงโอ้โหพี่บอกเลย วันเดียวก็ถกกันไม่เสร็จเอาแบบพอสังเกตที่เราลองเห็นไหมเนี่ยขอบลำโพงเนี่ยลองยกขอบนี้ลำโพงนี่ดูดิ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยแค่ขอบลำโพงก็คนละแบบแล้วนี่แหละ
ครับ
หลายอย่างถ้าเราเจาะลึกขนาดนั้นบอกเลย สามวันก็ไม่เสร็จ <laughs> ทางด้านประกอบลำโพงก็จะประมาณนี้สำหรับลำโพงครับผมก็มีหลายเกรดหลายอย่างเอาง่ายๆครับชอบท่านใดก็ประมาณนั้น
ถ้าท่านใดชอบสาระดีๆแบบนี้กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเราครับสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับผม เป็นไงครับผมสำหรับ คู่หูคนใหม่ของผม <laughs> มันจะม้มแรงไหมเนี่ย โอเคครับผมก็เป็นหนึ่งความรู้ครับกับทางด้านลำโพงครับผมก็ผมบอกเลยว่ามันยังเหลืออีกเยอะสำหรับลำโพง สิบสอง นิ้วอยู่ที่เราจะ เอาความรู้ตรงไหนมาชมครับใครต้องการความรู้ก็สามารถ inbox ใต้นี้เลยครับแล้วก็สามารถสรรความรู้ให้ลูกค้าท่านได้เลยครับผมคุณครับผม
ครับ
มึงก็ได้ด้วย
โอ้โห